ความสำคัญของวันวิสาขบูชาและวันอัฐมีบูชา วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญสากลของโลก ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ในปีนี้ตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์ในพระพุทธศาสนาถึง 3 ประการคือ การประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน เสด็จดับขันธ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงถือว่าวันวิสาขบูชา เป็นวันที่ครบถ้วนทั้งการเกิด การรู้แจ้งและการดับทุกข์ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลก เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 สิ่งที่พุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติ เพื่อรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ นั่นก็คือการรักษาศีล ทำบุญ ตักบาตร ฟังธรรม เจริญภาวนาและเวียนเทียน โดยมีหลักธรรมที่พึงน้อมนำมาปฏิบัติได้แก่ ความกตัญญูกตเวที อริยสัจความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ความไม่ประมาท ส่วนวันอัฐมีบูชานั้นคือ วันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้ 8 วัน ถือเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน สำหรับในปีนี้วันอัฐมีบูชาจะตรงกับวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 แรม 8 ค่ำเดือน 6 เจ้าค่ะ